จะว่านั่งอยู่วัดบ่มีคนสบายไปหาได้ไง มีแต่คนทุกข์ไปหา น้อยก็เข้าไปว่า หลวงพ่อ ข้าน้อยมาเพิ่งบารมีเด้อ อีหยังเล่า อยากให้หลวงพ่อพิจารณาข้าน้อยแน่ เป็นอีหยังเล่า บ้านอยู่ไส อยู่เมืองอุบล ข้าน้อยอายุได้ 62 เฮ็ดอีหยัง ข้าน้อยว่าสิเอาผัวฝรั่งดีบ่ข้าน้อย เพิ่นว่า โอ้ จังซี่ก็ไปถาม โอ้ เจ้าอยากเอาไผเจ้าก็เอาซะติ เอาแหล่ไปได้เจ้าก็เอาซะติ เดี๋ยวจะมาถามอีหยังเนาะ เบิ่งติ น้อยผัดว่า หลวงพ่อ ลูกสาวดิฉันจะแต่งงานนะเจ้าค่ะ ขอฤกษ์จากหลวงพ่อหน่อยค่ะ ขอนิมนต์พระหลวงพ่อด้วยนะ เก้าองค์นะคะ คือเอาไปหลายแท้ เพื่อเป็นสิริมงคลเจ้าค่ะ เล่นกันพอแฮงเลย จังว่าแต่งงานคือ บัดนั้นมาปั๊บ บ่พอคราวได้ 2 เดือนป๋ากัน อ้าว ลูกสาวไปไหน หย่าร้างแล้วค่ะ ทำไมเวลาหย่าร้างไม่มานิมนต์พระไปล่ะ เพื่อเป็นสิริมงคล <laughs> บ่ยังวะ อยู่มีแต่จังซี่ได้ไปหาใหญ่ มันเราบ่มีผู้สำบายไปหา บ่มีจักเทื่อว่า กราบนมัสการหลวงพ่อครับ ผมรวย 10 ล้านครับ ผมขอบริจาคให้หลวงพ่อสัก 100,000 นะครับ ผมสบายใจเหลือเกินมาวัด บ่มีเลย <laughs> บ่มีเลยติ มีจังได๋บาดนี้ใหญ่ เพราะอาตมาไปอยู่ใกล้เขมรเนาะ หลวงพ่อ ข้าน้อยขอเพิ่งบารมีแน่เด้อ พุ้นว่า เอาเยี่ยมมาของ่ายแท้วะ เป็นอีหยังเล่า ผัวข้าน้อยซ่อมรถยนต์ เป็นหนี้อยู่ 4-5 หมื่น เป็นหนี้สิเฮ็ดจังไดล่ะ ใส่หลวงพ่อบ่ใช้หนี้ให้เจ้า อยากให้หลวงพ่อบอกสามโต้ เพิ่นว่า บู๊ <laughs> มันคือคักเด้อเอ้ย สิเอามาหยังสาม เอาแม่นมันหกโต้โลด เป็นหยังล่ะบัดนั้น หลวงพ่อโปรดภายแน่ข้าน้อย เพิ่นว่า ก็เป็นตาซังอีกเด้ พระก็ดี อาตมานี่ก็ลางเทื่อก็แปลกเด้ หลวงปู่ก็คือกันนั่นล่ะ ลางเทื่อด่าเขาก็ออกเป็นเบอร์เด้ อาตมานะ <laughs> มันบวชเหิง แม่ออกแย่งกับเขากันหลาย อาตมาก็เลยฮ้ายกะ เป็นหยังล่ะมาวัดจะมาหาแย่งกัน แบ่งกันได้ก็บ่ได้ เฒ่าก็พอเฒ่าเอาโลด บ่จักความ ตายแล้วหลวงพ่อเสริมคือสูนแฮงแท้ สูนมันน่ะละว่าซั่น ตายหลวงพ่อเสริม หลวงพ่อเสริมก็สี่ติเฮ้ย เพิ่นว่า เอาโลด 40 เพิ่นว่า ผัดไปซื้อ 40 มาถืกซ้ำ มื้ออื่นมาโลด หลวงพ่อ หลวงพ่อฮ้ายข้าน้อยมื้อวานนี่ ข้าน้อยเลยถืกนำเด้อ 20 บาท เพิ่นว่า ฮ้ายอีหยัง ก็หลวงพ่อฮ้ายมื้อวานเด้ หลวงพ่อศูนย์ ข้าน้อยก็เลยเอาเลย 40 เพิ่นว่า เอาจังซั่นเด้ <laughs> ยังว่า จะว่าคนไปหา อีนางอันนี้ก็ไป <laughs> เป็นหนี้เท่าใดล่ะ 4-5 หมื่น ผัวเฮ็ดหยัง ซ่อมรถ เจ้าเฮ็ดหยัง ยืนเบิ่ง ให้กำลังใจ เพิ่นว่า บุ้ย มีให้กำลังใจอีก <laughs> มันคือคักแท้ เราเป็นหยัง เป็นหนี้ 40,000 ก็ละ 40,000 มันก็สิยากปานใด ใส่บาตรจักเทื่อ แต่ละมื้อ จักอาทิตย์หนึ่งใส่บ่ เดือนหนึ่งใส่เทื่อเดียว
ใส่บาตรอธิษฐานว่าจั่งใด
ให้ถืกเบอร์แหน่เด้อ มันก็บ่ถืกจักเทื่อ
โอ้ย จะมันขี้ถี่เนาะ ใส่บาตรก็อุทิศให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ว่าในตัวหั่น บ่ว่าใส่ถืกแต่เบอร์ คันอยากได้หนี้คืนนั่น หลวงพ่อบอกคนปักษ์ใต้นั่น มันมาอยู่ในกันทรลักษ์นั่น มันขายผ้าโหลนั่น หลวงพ่อบอกว่ารักษาศีลแปดตัว 3 เดือน มันถืกเก้างวดซ้อน
เขาว่าหลวงพ่อได้บอกมัน
บ้า มันฝันเองมันตัว บัดนั้นมาปั๊บ บัดมันสิอยากได้ เขาก็มาซิมใส่หูมัน มันก็ถืกเทื่อละ 500 เทื่อละ 5,000 เลขสามตัว ตั้งแต่หลวงพ่อบอกผมรักษาศีลแปดนี้ ผมถูกเก้างวดซ้อนเลย อาตมาก็เลยบอกเขาถืก เจ้าก็เฮ็ดเอาในตี้ เจ้าสิมาเอาเปรียบจั่งพระ ใส่บาตรก็บ่ใส่ สังฆทานให้ปู่ย่าตายายก็บ่เฮ็ด
ผัวบ่พาเฮ็ด
ศีลห้าก็บ่ครบ ไปวัดรับศีลนำเพิ่นบ่
บ่ได้ไปจักเทื่อ หลวงพ่อไปแต่ก็ฟ้าวเมือเลย บ่ฮู้ซ้ำว่าศีลมีโตใดแน่
บุ้ย มันขี้ลายตาย
ผัวข้าน้อยบ่ได้บวช เอากันแต่ 18 ปีพุ้น
โอ้ จังซี่ก็มีเนาะ ศีลห้ามีตัวใดล่ะ ฮู้จักบ่ล่ะ
บ่ฮู้หลวงพ่อ
บ่ให้ฆ่าสัตว์ ฆ่าอยู่บ่
ฆ่าประจำติล่ะ ฆ่าไก่ฆ่าปลาต้มกินคู่มื้อติล่ะ
ข้อสอง บ่ให้ลักทรัพย์
ตัวนี้บ่มีหลวงพ่อ บ่มักลักของคน
ข้อสาม บ่ให้นอกใจผัว
ผัวมันดีอยู่ จักสินอกมันหยังบุล่ะ บ่นอกดอก
ข้อสี่ บ่ให้ตั๋ว
ตั๋วเป็นบางโอกาส
ข้อห้า บ่ให้กินเหล้า
กินนำกันเลยติละ หัวตำกันเลยแล้วกับผัว
โอ้ย ก็เฉพาะมันบ่รวยนั่นติ
ก็บอกแล้วบอกผัว บอกมันเซากินเหล้า มันบ่เซาก็กินแม่มันนำกันโลด มันจะบ่เสียเปรียบกัน <laughs> ว่าจังซี่ก็มีเว้ย โอ้ย สมพอมันบ่รวยแล้วนางเอ้ย อ้าว อยากรวยบาดนี้ เอาศีลแปดเด้อ จะว่าหลวงพ่อบอกเขารักษาศีลแปด ศีลแปดนี่บุญหลายๆ ตัวใหญ่ คนเฮาคู่มื้อนี่มันบ่มีบุญ มันเป็นหนี้ ธ.ก.ส. บ่เซา ย้อนหยัง ย้อนมันศีลห้าบ่ครบ บุญจั่งสิเข้าใจว่ามาวัดได้บุญ บ่แม่นว่าทานคู่มื้อได้บุญ ได้โตศีลห้าได้บุญนั่น โตละบาปนั่น พระพุทธเจ้าเพิ่นบอกเด้ อาตมาก็บอกต่อ ทานหลายปานใดบุญนั่นก็บ่ท่อมีศีล มีศีลหลายปานใดก็ซ่าง บุญนั่นก็ยังบ่ท่อได้สมาธิ ได้บ่ล่ะสมาธิบาดนี้ สมาธิหลายปานใดก็ซ่าง บุญนั่นก็บ่ท่อได้ปัญญา ปัญญาหลายปานใดก็ซ่าง บุญนั่นก็บ่ท่อฮู้จักทางพ้นทุกข์ซะตั๊ว ทานหลายปานใดบุญนั่นบ่ท่อมีศีล มีศีลหลายปานใดก็ซ่าง บุญนั่นบ่ท่อได้สมาธิ สมาธิหลายปานใดก็ซ่าง บุญนั่นบ่ท่อได้ปัญญา ได้ปัญญาเพื่อสิพ้นทุกข์ แต่ตั๊ว เว้าเรื่องตัวนี้ล่ะตายจะเบิบ หั่น ศีลบ่เอา จะว่าบาดนี้ศีลแปดบาด พระพุทธเจ้าเว้าอีก ให้ทานเลี้ยงสัตว์ 100 โต ก็บ่ท่อให้ทานคนผู้หนึ่ง เลี้ยงคน 100 คนบาด ก็บ่ท่อให้พระมีศีลองค์หนึ่ง ให้พระมีศีล 100 องค์บาด เว้าความไปเลยบาด บ่ท่อให้พระอรหันต์เทื่อหนึ่ง ให้พระอรหันต์ 100 เทื่อ บุญนั่นก็ยังบ่ท่อให้พระปัจเจกพุทธะเทื่อหนึ่ง บาด ให้พระปัจเจกพุทธะ 100 เทื่อ บุญนั่นก็บ่ท่อให้พระพุทธเจ้าเทื่อหนึ่ง ไล่ไปบาดนี้ ให้พระพุทธเจ้า 100 เทื่อ บ่ท่อศีลแปดมื้อเดียว เอาแม่ ไผอยากได้อยากดี ครอบครัวสิมีสุข ลองเบิ่งติล่ะ เบิดพ่อเบิดแม่เบิดลูก เอาศีลแปดเบิ่งติล่ะ คันอยากรวย เอาแม่ตำรวจ โอ้ย เขาไปขอพรหลวงพ่อ หลวงพ่อบ่ได้บอกหยังเด้ บอกแต่รักษาศีล หลวงพ่ออยากได้พยาบาล อธิษฐานติล่ะ ถ้าสอบได้รักษาศีลแปดถวายพระพุทธเจ้า 15 มื้อ เขาก็ได้ สอบเข้าหั่นเข้านี่เขาก็ได้ บุญใหญ่ จะว่าอาตมาบอกว่าคนปักษ์ใต้มันรักษาศีลแปด ให้สวดอิติปิโสครบอายุ มันเป็นหนี้เขาหลาย ให้สวดพาหุงนำ มันถืกเก้างวดซ้อน มันได้เป็นล้าน
ก็เลยเว้าให้อีนางนี่ฟัง เขารักษาศีลแปดจะว่าเขาได้
หลวงพ่อก็เป็นตาเฮ็ดอยู่ตัวนั้นเนาะ ศีลแปดมีโตใดแน่ล่ะ
ศีลแปดก็บ่ให้ฆ่าสัตว์ ยุงก็บ่ให้ตบ มดก็บ่ให้ฆ่า
ตายแล้วอยู่บ้านนี่ยุงหลายพะโล้เด้อ หลวงพ่อ ข้าน้อยบ่ตบ ใส่ใบก่อนได้อยู่บ่
โอ้ย ใส่ใบก่อนมันก็บาปคือเก่า ตัวไปสีดใส่มัน โง่กว่ายุงปานนั้นซั่นบ่ เปิดมุ้งขึ้นกระเป๋าพัดลมใส่มันก็เบิดตัวยุง
โอ้ย มันคือคักแท้เนาะบาดนี้
เฮ็ดเอาติล่ะ คันอยากได้ บ่ให้ฆ่าสัตว์ ข้อ 2 บ่ให้ลักทรัพย์
ข้อนี้พอได้
ข้อ 3 บาดนี้ บ่ให้นอกใจผัวเปลี่ยนใหม่ คันศีลแปด บ่ให้นอนนำกัน
ตายแล้วเด้อ ข้อนี้แฮงยากกว่าหมู่เด้อว่า
เป็นอีหยังสิยากกว่าหมู่
ยากตัวผัวข้าน้อยเมามา มันบุกแหลกเลยเด้อ มันบ่คิดเด้อวันพระวันเจ้า มันแก้ขาเลยเด้อบาดนี้
ก็บอกกันติละ 7 มื้อก็สิพอตายอยู่บ่
ต้องไปเจรจาแล้วข้าน้อย
ไปเว้าเอาแต่ตัว บ่ให้นอนนำกัน บ่ให้ตั๋ว บ่ให้กินเหล้า บ่ให้กินข้าวเกินเที่ยง บ่ให้เบิ่งหนังฟังเพลง บ่ให้ทาแป้ง บ่ให้ทาสลิงิก
ข้อใดก็เป็นตาเฮ็ดอยู่หลวงพ่อ ข้าน้อยมาหนักใจข้อเดียว
ข้อใด
นอนนำกัน
ไปเจรจาเอา เพิ่นก็ฟ้าวไปเว้าให้ผัวเพิ่นฟัง
เฒ่าไปหาหลวงพ่อบุญเสริม เพิ่นบอก บักจูบรักษาศีลแปด เฮาละว่าแต่หลวงพ่อเพิ่นบอก บ่แม่นเด้อ มันถืกเองมัน มันรักษาศีลแปด หลวงพ่อว่าเฮาเป็นหนี้หน่อยๆ หนึ่ง เพิ่นให้รักษาอยู่ 7 มื้อ เอาเนาะเฒ่าเนาะ
เอาก็เอาแต่เจ้าผู้เดียวแล้ว ข้อยบ่เอาแล้ว แต่ว่าห้ามเจ้าไปนอนวัดเด้
หลวงพ่อเพิ่นก็บ่ให้นอนวัดหรอก ถามเพิ่นแล้ว เพิ่นว่าบุญบ่ได้อยู่วัดดอก ถ้าบุญอยู่วัด หมาเข้าวัดก็ได้บุญเบิดคือโตติ เพิ่นว่า
มีโตใดแน่ล่ะศีล
เพิ่นก็บอกศีลห้า บ่ให้ฆ่าสัตว์ บ่ให้ลักทรัพย์
เจ้าเฮ็ดผู้เดียวเด้อ ข้อยเฮ็ดบ่ได้ แล้วศีลแปดมีโตใดแล้ว
ศีลแปดก็บ่ฆ่าสัตว์คือกัน ข้อหนึ่ง ข้อสองก็บ่ได้ลักทรัพย์ แต่ว่าข้อสามบัดนี้บ่ให้นอนนำกันเด้
บ้า พระยังสิบ่ให้ผัวเมียนอนนำกัน
บ่ให้นอนนำกัน 7 มื้อ บ่พอตายดอก ถ้าเจ้าบ่เป๊กเหล้านั่น ถ้าเอาแต่เบียร์ก็คือสิบ่รุนแรงดอก
ว่าซั่นสิเอาแต่เบียร์กระป๋องเดียวก็พอพุ้นล่ะ เมียเว้าให้ฟัง เฮ็ดซะเฒ่า เฮ็ดเลย มันสิได้เบิดหนี้เบิดสิน มื้ออื่นเช้ามาเลยว่า หลวงพ่อ ผัวให้เฮ็ดแล้ว เราไปเว้าให้ผัวฟัง เพิ่นตกลงแล้วหลวงพ่อ ให้ข้าน้อยใส่ชุดขาวอยู่บ่ ข้าน้อยบ่มีจักชุด บุญบ่ได้อยู่ชุดขาวหรอกนาง ค่ำมา จุดธูปเด้อ สามดอกก็ได้ ห้าก็ได้ เจ็ดก็ได้ กราบพระเด้อ อะระหังสัมมาเด้อ ตาย เว้าบ่เป็น หลวงพ่อ ข้าน้อยบ่ได้หนังสือ โอ้ย มีแต่แนวโง่เนาะ กราบพระแล้ว บัดนี้ก็นั่งพุทโธเด้อ ธูปเบิดดอกจั่งนอน เอาคู่มื้อ
เฮ็ดจั่งใดล่ะข้าน้อยว่าอะระหังบ่ถืก อยากอายลูก
ว่าแต่พุทโธซั่น ว่าแต่พุทโธ ธูปเบิดดอกจั่งนอน ลองเฮ็ดเบิ่งจัก 7 มื้อ หาเขามาบอก
สาธุนะแม่ บอกนะแม่ สาธุ เพิ่นว่า ไป
ไปเฮ็ด ธูปเบิดดอกจั่งนอน เพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดได้ 2 มื้อ มาเลยเว้ย พะโวพะโวมา เป็นจั่งใดเล่า
เกือบตายหลวงพ่อ
เป็นหยังเกือบตาย
เกือบตายตั๊ว ข้าน้อยบ่เคยนั่งสมาธิ นั่งพับเพียบว่าพุทโธ พุทโธ
เบิ่งเมินเบิ่งธูป ธูปก็บ่เบิดจักเทื่อ มันเป็นหยังล่ะวะ มืนตาบ่ได้ ธูปก็บ่เบิด ข้าน้อยก็เลยพุทโธไปนำ เป่ามันไปนำล่ะพุทโธ <laughs> มันสิบาปบ่เฮิบ <laughs> มันบ่บาปแล้วมันบ่คือเว้ย โอ้ย ก็อดเอาในแม่ดอกเว้ย ปวดก็พลิกเอาก็แล้วตั๊ว นอนมันก็สิ้นดอก สิเฮ็ดแต่ก็สิให้มันได้โลดบ่เว้ย ก็อดได้จักหน่อยเถอะตั๊ว อดทน
ว่าซั่น เอาใหม่ซั่น อดก็อด ข้าน้อยเกือบแม่นตะบะแตกแล้ว มันเจ็บปวดขาแฮงพุ้นละ
มื้อหลังมาบัดนี้ เฮ็ดจนได้ มื้อที่ 6 เฒ่าๆ ยกเหล็กซอยแล้วว่าเอาใส่เหล็กไปขายพุ้นละ เมียเพิ่นก็ยกเหล็กซอยผัวเพิ่นที่มันเผารถอีหยังเศษๆ เต็มหนึ่ง ใส่รถไปขาย เพิ่นยกเหล็กเพิ่นเมื่อย ยามมื้อแลงมาแต่งกับข้าวให้ผัวกิน อาบน้ำแล้ว นั่งพุทโธ พุทโธ ได้ 4-5 บาทก็ <laughs> หลับเลยบาดนี้ ก้มหัวลงหลับคานั่ง หลับไปหลับมาเขามาฮ้องใส่หูเพิ่น 541 ว้าว พุ้นว่า <laughs>
บักหามจดไว้ใน 541 เดี๋ยวกูลืม พุ้นว่า
ลูกชายเพิ่นก็จดไว้ มื้ออื่นทอดปลาทูไปแต่เดิกสองโต <laughs> หลวงพ่อ เป็นจั่งใด ครบแล้วเด้อมื้อนี้ พุ้นว่า เออ ครบก็ครบ เป็นจั่งใด
ข้าน้อยนั่งไปเมื่อวานยกเหล็กกับผัวมันเมื่อยแฮง พุทโธได้ 3-4 บาทแล้วคอหักเลยติดา เขาลงมาฮ้องใส่หู 541 มันแม่นบ่เหรอ พุ้นว่า
บ่แม่นก็อย่าสิไปซื้อหลายนะ หารบ่ถืก
ข้าน้อยเหลือเงิน 200 แล้ว ข้าน้อยก็สิเอาสามโต 100 สองโต 100 ให้ได้แน่เด้อหลวงพ่อ ขอพรแน่ ขอพรแน่ ให้ได้แน่
เออ ได้ซะ ไปซะได้ ว่าซั่น
สาธุ
พุ้นน่ะ เพิ่นกลับมาเมือเลย เมือฮอดบ้านเพิ่นก็ไปซื้อติละบาด เลยมื้อหนึ่งมาบาดนี้ ซื้อเบอร์แล้วเพิ่นก็ ตอนบ่ายมา ไปไสเนาะเฒ่า ผัวเพิ่นขันน็อตอยู่ใต้ท้องรถกอกๆ อยู่
ไปเอาเงิน
ไปเอาเงินไส
เงินเลข
มั่นใจปานนั้นบ่
100 เปอร์เซ็นต์
เพิ่นว่า เพิ่นก็ไปเลย ไปนั่งฟังบ้านหมู่อยู่พู้นน่ะ ตอนบ่าย 2 ติล่ะ รางวัลที่ 1 เลขที่ออก งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช 2548 รางวัลที่ 1 เลขที่ออก 244 541 ปี๊ด พระ ฟอดมาเลยแล้วบาดนี้ <laughs> ผัวเพิ่นนอนขันรถอยู่ เอาเมียกูขาดยาคักๆ เด้อพุ้นน่ะ เมียกูขาดยาแล้วเป็นบ้าบ่ ฟอดมาตายบ่ แต่ใกล้แท้ เออ พุ้นน่ะ เมียเขามาใกล้ เฒ่า เฒ่า สามโต สองโต พุ้นน่ะ อีหยังเล่า
เบิ่งติได้หลวงพ่อบุญเสริมให้เฮ็ด รักษาศีลแปดได้อีหลี พุ้นน่ะ
ห่วย เฒ่า ครบ 7 มื้อแล้วเนาะ
ครบมื้อวานนี่
ไปเอาเหล้ามากิน ฉลองสักหน่อย บ่ได้นอนนำกัน 7 มื้อ บ่เป็นตาอยู่ได้เดียวนี่พุ้นน่ะ ผัวฮ้ายเลย
โอ้ย จะแม่นเป็นตาตายแท้เนาะพุ้นน่ะ ถืกเบิ่ง เบิ่งคิดคำนวณเงินก่อนเด้อ สิใช้หนี้ใช้สิน เออ เหลือพอซื้อเหล้า
เมียก็ซื้อเหล้ามาเลยบาด ต้มไก่ เปิดเพลงแล้วยามมื้อแลงบาด